สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้พ้อกันกับ Kanya Happy Family แล้วจ้ะ ไปส่งลูกรับลูกนะจ๊ะ กลับมาหิวข้าว เฮ็ดเอนี่ง่ายๆเนาะจ้ะ ขนมปัง ใส่ชีสใส่แฮม มาเบิง พามาเบิงชีสเยิ้ม <laughs> ชีสดีมาก ใส่พริกชีสสองแผ่น ประกบหน้าประกบหลังนะจ๊ะ แล้วไปอบ แซ่บๆ กินข้าวเช้านะจ๊ะ อาหารฝรั่งเฮ็ดง่ายมาก เฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ ห่อให้ลูกไปโรงเรียน เอาให้ <laughs> ชีสยุ่มๆ บ่มีหยังมากมื้อเนี่ย พามาเบิ่งชีสซื่อๆ มายั่ว มายั่ว ก่อน ชีสดีมาก ต้องหิวข้าว หิวข้าวนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย ส่งลูกมา ส่งลูกจากโรงเรียนนะจ๊ะ อ่ะ พอมันเย็นแล้วมันเริ่มหายเยืด <laughs> แซ่บ แฮม แซนด์วิชแฮมชีสนะจ๊ะ แซ่บ แซ่บมาก ยั่วๆ บ้านเฮาก็มีขายในเซเว่น ยั่วๆจ้า บ่ค่อยมีคลิปลงเนาะ เอาสักหน่อย แบบ ไม่แซ่บดอกมันก็ เฮ็ดเองอะ อร่อยอร่อยอยู่ ธรรมดาเมืองนอกเขากินแบบนี้กันเนาะจ้ะ ห่อให้ลูกไปโรงเรียนก็ห่ออาหารแบบนี้ให้ลูกไปโรงเรียน ก็เลยสะดวก รวดเร็วทันใจ ง่ายมาก มีขนมปัง ทาเนย แปะด้วยชีส แล้วก็ใส่แฮม แปะด้วยชีสอีกรอบก็ได้ ถ้าเฮามักชีส แล้วก็ ขนมปังโปะ เอาไปอบส่ำนั้นเนาะจ้ะ เรียบร้อย แล้ว ชาฮ้อนๆ เจริญอาหารเนาะจ้ะ มาเฮ็ดยูทูบ กินเบิดภายใน 2-3 นาที